นี่ก็คือหน้าโรงแรมนะคะ คราวพลาซ่าค่ะ ซึ่ง ข้างหน้าเดี๋ยวนะ นี่หนาวมากเลยนะคะเนี่ย แต่ว่า <laughs> ไม่ได้เอาแจ็คเก็ตมา ใส่สองชั้นเอา ให้ดู นี่คือ โรงแรมอยู่ตรงนี้ แล้วข้ามถนนมาก็จะมีรีสอร์ทมากมายตรงนี้นะคะ ก็เดี๋ยวคงข้ามถนนไปดูว่ามันมีอะไรบ้าง เดินมาประมาณ3รอบ ยังเลือกร้านไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าไม่กล้ากินเท่าไหร่ คือจะบอกว่าอาหารจีน Peemai ก็กินได้บางชนิด เพราะว่าบางอย่างก็ไม่กล้ากิน กลัวกินไปแล้วมันแบบมันกินไม่ได้อะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวเข้าร้านฮ่องกงสไตล์แล้วกันค่ะ ข้างหน้าเป็นฮ่องกง restaurant น่าจะโอเคอยู่ ร้านนี้เลย โอ้ หัวฟูมาก เข้าไปเลยกันเหรอคะ เข้าไปกันเลยค่ะ สั่งไปแล้วนะคะ ก็ พูดภาษาอังกฤษกันไม่ได้เลย แม้แต่แบบ พูดว่า water ยังไม่รู้จักเลยนะคะ น้ำไม่รู้จักต้องชี้เอา แต่พอดีในเมนูมันไม่มีน้ำก็เลยสั่งโคลาไป นะคะ Peemai สั่งอันนี้ เป็นหมูกรอบ Thank you หมูกรอบแล้วก็ อะไรอ่ะ เออใช่สั่งข้าวไปแต่ว่าเขาฟังข้าวไม่รู้เรื่อง เออเราก็เดี๋ยวรอดูก่อนว่ามันจะมาพร้อมข้าวหรือเปล่า ถ้าไม่มาพร้อมข้าวคงจะอีกเรื่องใหญ่นะคะ ไม่รู้ว่าจะชี้ยังไงในรูปมันไม่มีข้าวเลย ไม่รู้จะกินยังไง แต่โคลานี่รู้มานะ รู้ไหมแค่เราสั่งน้ำแข็ง แบบว่าไอซ์ไอซ์ไอซ์ใส่แล้ว แล้วก็ยกอันนี้ใส่แล้วไอซ์ ไม่รู้ค่ะ ต้องไปชี้รูปที่มันเป็นน้ำผลไม้แล้วมีน้ำแข็งอยู่เล็กๆ ชี้ให้ดูกลมๆเนี่ยอันเนี้ย ไม่รู้ว่าทำไมคนจีนถึงแบบไม่รู้เลยแม้แต่นิดเดียวนะ แบบหลายที่เลยเหมือนกัน หมูก็ไม่กรอบค่ะ นึกว่าเป็นหมูกรอบแบบเมื่อวาน ร้านนี้ Peemai นั่งอยู่คนเดียวนะเนี่ย ไม่มีคนเลย ถึงห้องแล้วค่ะ ก็เตรียมแพ็คกระเป๋าอะไรเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวว่าจะนอนอีกสักเล็กน้อย 3 ชั่วโมงรถก็จะมารับ เอ้ยไม่ใช่สิ อีก 3 ชั่วโมงจะมี wake up call นะคะ แล้วก็รถก็จะมารับ 1 ชั่วโมงหลังจากนั้นนะคะ เมื่อตะกี้นี้ Peemai ไปที่ฮ่องกง restaurant ใช่ไหมคะ ก็มีอินเทอร์เน็ตให้เล่นฟรีด้วย แต่แบบกว่าจะคุยกันรู้เรื่องนะ <laughs> คุยอินเทอร์เน็ตเขายังไม่รู้จักเลยอินเทอร์เน็ต you know internet ไม่รู้จักต้องไปชี้ป้ายให้ดูว่าเนี่ยหน้าร้านคุณมีป้ายสีส้มๆว่า wireless internet free เนี่ยอันเนี้ยฉันขอ password หน่อยนะ ก็นั่งเล่นไปสักพักหนึ่งนะคะ ก็เลยรู้ว่า batchmate นะคะ ชื่อชิโอริเขาบินมา Flight มาถึงเมื่อกี้นี้วันนี้เลยเนาะก็เลยรีบข้ามกลับมาโรงแรมนะคะ แล้วก็โทรหาเชียวดีที่ห้องแล้วก็มาเจอกันข้างล่างนะน่ารักมาก แล้วก็เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายวิดีโอเชียวดีให้ดู เพราะว่าเจอกันแป๊บเดียวเดี๋ยวเชียวดีก็ต้องข้ามฝั่งไปทำ massage นะคะ Peemai ก็ต้องมาเตรียมตัว เดี๋ยวจะกลับแล้วค่ะ ก็ไงขอบคุณนะคะที่ติดตามชม คลิป Shanghai คลิปนี้แต่ไม่ได้มีอะไรเท่าไหร่ นอกจากพาไปกินแล้วก็ มีเหตุการณ์ชุลมุนเกิดขึ้นนิดหน่อย แต่ว่าช่วงนั้นอาจจะงงนิดนึงใช่ไหมคะ เพราะว่า Peemai ไม่ได้อัด วิดีโอต่อเนื่อง ไม่ได้อธิบายให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าหวังว่าหลายๆคนดูจนจบแล้วปุ๊บก็อาจจะเข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นได้นะคะ ก็ คลิปที่ Peemai มาอธิบายให้ฟังด้วยก็อีกวันหนึ่งแล้ว ยังไงก็ดูให้ปะติดปะต่อกันหน่อยนะคะ เพราะว่าพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ ยังไงก็คราวหน้าได้มีโอกาสมา Shanghai อีก Peemai ก็จะมาถ่าย ที่อื่นให้ดูอีกนะคะ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรนอกจากที่คาฟูแล้วก็ตรงข้ามโรงแรม ท่านั้นคาราพลาซ่านะคะ แค่นี้แหละก็ ห้องใหญ่ใหญ่เกินอยู่คนเดียว เงียบเหงานะคะ ก็ โอเค ไปละ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ คลิปต่อไปเป็นลอนดอนต่อจากที่นี่แต่ยังมีstandby อีก 2 วัน ถ้า Peemai โดนเรียกไปที่ดีๆ ก็จะถ่ายให้ดูนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้โดนไปเลเวอร์หรืออะไรก็รอลอนดอนละกัน ลอนดอนคราวที่แล้ว Peemai พาไปบิ๊กเบนกับ บิ๊กเบนกับ อะไรวะ กับลอนดอนไอนะคะ แค่นั้น แต่ว่าถ้าไปรอบที่2เนี่ย เดี๋ยวจะพาไปห้างชื่อ Primark นะคะ ที่ว่าคนชอบไปซื้อของถูกๆกันที่นี่เลย แล้วก็จะพาไปดูว่า มันถูกแค่ไหน อย่างกระเป๋าใบนี้ของ Peemai ว่าใช้มาเลโอเวอร์ที่แบบที่น่ากลัว อย่างเช่นแบบ ถ้าเราสะพายกระเป๋าดีๆมาอาจจะโดน กระชากกระเป๋าอะไรเงี้ยมันก็ไม่ปลอดภัยใช่ไหมคะ Peemai ก็จะมีกระเป๋าสะพายของ Peemai อันนี้ น่ารักดีซื้อตามไอปอมัน ราคา 4 ปอนด์100 กว่าบาทเอง ไม่ถึง 200 อุ้ย600 กว่าบาทเองนะคะ ไงถ้าใครอยากได้เดี๋ยว Peemai พาไปถ่ายให้ดูว่าซื้อมาจากไหน Primark นั่นเอง บ๊ายบายค่ะ หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ